อัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะวันนี้นะคะ 19 ธันวาคม 2564 ค่ะ อัปเดต IG ของน้องลิซ่านะคะ มีการออกมาโพสต์รูปภาพนี้นะคะ ช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของไทยเราได้ค่ะ 2 ทุ่มของทางเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ น้องลิซ่านะคะ มาลงภาพนี้นะคะจำนวน 4 รูปภาพใน IG ค่ะ เรียกว่าสวยมากๆเลยนะคะ โดยน้องลิซ่าค่ะมีการสวมหมวกด้วยนะคะ ช่างเข้ากับฤดูหนาวของทางเกาหลีใต้จริงๆค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ ช่วง Snowdrop ของพี่จีซู on air วันแรกนะคะน้องลิซ่าก็ได้ออกมาอัปเดต IG ค่ะเผยให้เห็นโมเมนต์นะคะเล่นหิมะตกที่หน้าช็อปของเซลีนนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีหลายคนค่ะสงสัยว่าน้องลิซ่าเนี่ยไปเล่นกับใครนะคะ เฉลยค่ะเพื่อนๆน้องลิซ่านะคะไปเล่นหิมะตกกับแชงนั่นเองค่ะเพราะว่านอกจากน้องลิซ่านะคะมาลง IG Story ว่ากำลังดู Snowdrop กับแชงแล้วนะคะ ทางด้านแชงเองนะคะ ก็ได้ลง Story เช่นกันค่ะ โดยเขาทั้งสองคนนะคะ มีการไปปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยกันนั่นเองนะคะ โดยน้องลิซ่าค่ะก็เป็นการ tie-in แบบเนียนๆนะคะสำหรับสินค้าเซลีนค่ะ มีการไปเล่นอยู่หน้าช็อปเซลีนซะอย่างนั้นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแฟนคลับทางเกาหลีนะคะ ได้เห็นภาพดังนั้นค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าเร็วมากแม่ ก็ได้มีการรีบไปถ่ายรูปนะคะ ตุ๊กตาหิมะนะคะ ที่น้องลิซ่าปั้นนะคะ แล้วก็มีการถ่ายรูปแชร์โมเมนต์กันใหญ่เลยทีเดียวนะคะก่อนที่ตุ๊กตาจะละลายค่ะ เรียกว่าเร็วมากจริงๆค่ะ แฟนคลับก็ได้เห็นหลายคนเลยทีเดียวนะคะ ออกมาแชร์ค่ะ นั่นจะเป็นแฟนคลับทางเกาหลีนั่นเองนะคะ ที่ไปถ่ายภาพกับตุ๊กตาหิมะนะคะ ที่น้องลิซ่าปั้นเอาไว้ค่ะ เรียกว่าโมเมนต์นี้นะคะ ก็ไปกับแชงนั่นเองค่ะ และวันนี้เองค่ะ ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องลิซ่านะคะ จากทางเพนช็อปเรียกว่า live stream จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องลิซ่าก็ยังคงสวยน่ารักเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ โดยเพนช็อปนะคะมีการ live stream ผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะ ซึ่งไลฟ์จบปั๊บก็มีการลบปุ๊บเช่นกันค่ะ โดยการไลฟ์ครั้งนี้นะคะก็คือมีการใส่ซับให้ชมค่ะ แต่ว่าเป็นซับอังกฤษนั่นเองนะคะ ซึ่งกดแปลไม่ได้เหมือนกับตอนที่ลงใน YouTube ค่ะเพื่อนๆ น่าจะอิ่มอกอิ่มใจนะคะ เพราะว่ามีการไลฟ์ที่ค่อนข้างนานเลยทีเดียวค่ะ และวันนี้นะคะก็ยังมีการอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับการ์ด Blink Membership นะคะของน้องลิซ่าค่ะ ที่ล่าสุดค่ะ ก็มีการออกมาขายของแล้วนะคะ โดยขายของชิ้นนี้นะคะ เป็นลายมือของน้องลิซ่านั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้เห็นสาวๆ BLACKPINK เนี่ยออกมาโปรโมทกันนะคะ หลายคนนะคะก็มีข้อความที่ชวนแฟนคลับเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ซื้อการ์ดกันนะคะ แตกต่างกันไปค่ะ แต่ว่าน้องลิซ่าล่าสุดนะคะ ก็มีการใส่รูปภาพของตัวเองค่ะ แล้วก็มีการเขียนข้อความเป็นลายมือของตัวเองนะคะ ซึ่งแม่ๆนะคะ เอาไปแปลมีความหมายค่ะว่า Hi Blink ที่น่ารักของพวกเรานี่ลิซ่าเองค่ะ ในที่สุดระบบสมาชิกของเราก็เปิดรับสมัครแล้วยินดีด้วยนะคะ เศร้ามากเลยที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก แต่ว่าเรามาพบกันให้บ่อยขึ้น และก็สนุกไปด้วยกันในระบบสมาชิกเถอะนะ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนและมอบความรักมาตลอดนะคะ เรียกว่าขายของแล้วหนึ่งค่ะ ใครค่ะที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปสมัครกันได้นะคะ แล้วก็อัปเดตยอดติดตาม IG ของน้องลิซ่ากันหน่อยนะคะ วันที่ 19 ธันวาคมนะคะ 2564 ค่ะ เวลา 18:16 น.นะคะ deadline ของแอดมินที่อัปเดตคลิปนี้นะคะ มียอดติดตาม IG ค่ะอยู่ที่ 69,988,784 follower ไปแล้วค่ะเพื่อนๆเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เฉลิมฉลองแล้วค่ะสำหรับยอดติดตามของน้องลิซ่าที่จะพุ่งทะยานขึ้นสู่ 70 ล้านค่ะ อัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าก็ประมาณนี้นะคะ ล่าสุดค่ะวันนี้นะคะ 19 ธันวาคม 64 แม่ๆอย่าลืมไปกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ค่ะน้องลิซ่ามารวมมากแม่มีหลายกิจกรรมค่ะให้ได้ติดตามชมกันจริงๆค่ะ สิ้นปีแบบนี้หวังว่าจะแฮปปี้ถูกอกถูกใจกันนะคะ